ในแววตาที่เธอมองดูมีความจริงอะไรฉันเองก็รู้
ครีมเทียมข้นหวานตราพาเล
ว่ามันลึกซึ้งและ
ยังไม่พอใช่หรือเปล่า ใช่หรือยังแย่ไม่มากพอ อีกหรือ
และรางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมนะฮะ 7thScene ครับ
ค่ะวันนี้เราก็เลยเชิญกลุ่มศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมนะคะ จากการสีสันอวอร์ดเมื่อคืนนี้ สวัสดีค่ะทั้ง 3 ท่านนะคะ
สวัสดีครับ
นี่คือวง 7thSCENE ค่ะ ที่นั่งทางด้านขวามือเลยนะคะ
อืม
ก็คือน้องอาร์ต
น้องอาร์ต
น้องชัดแล้วก็
คุณอาร์ตครับ
น้องชัด
สแตม
อืม
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเมื่อกี้ทำไมดูหน้าตัวเองแล้วทำไมทำหน้าแบบว่ายิ้มยิ้มอะไรคะ
อ๋อ
ตลกหน้าตัวเอง
ตลกมันทำสีหน้าเหมือนไม่ดีใจ
รับหน้าตัวเองไม่ได้
เป็นสามหนุ่มสถาปนิกนะนี่นะฮะ
ค่ะ ทราบมาก่อนไหมว่าเราจะได้รับรางวัลนี้
อ๋อไม่ทราบครับ
ไม่ทราบเลย
รู้ว่าเข้าชิงก็ แทบจะไม่ทราบ
เห็นบอกว่าตอนที่ประกาศว่าเราได้รับรางวัลเนี่ย น้ำตาซึมคลอเลยเหรอ
น่าจะเป็นคนนี้นะ
ใครคะ
นั่นเพราะว่านอนน้อยกับแสงไฟมันเข้ามา
ไม่ดีใจเขาดีใจคือ
อ๋อรางวัลที่ถืออยู่นั่นอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็น
พี่ชัดก็
ศิลปิน
อันนี้ศิลปินหน้าใหม่
หน้าใหม่ยอดเยี่ยม
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเพลงยอดเยี่ยมที่ผมแต่งกับพี่ป๊อตเพลงเงินล้าน
อันนั้นสแตมนี่ถือว่าได้คนเดียวต่างหากเลยนะฮะ
ค่ะเหมือนสแตมจะได้ดิบได้ดีเกินหน้าเพื่อนฝูงหรือเปล่า
ไม่หรอกครับ
อยู่ในวงการนี้เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2551 ใช่ไหมคะ
ครับผม
มาถึงณวันนี้แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะกับ อาชีพนี้
ก็ช่วงนี้เราก็ทำเบื้องหลังกันอยู่เยอะๆหลังจากที่ออกอัลบั้มนี้ไปแล้วก็ รู้สึกไงครับพี่
ก็รู้สึกดีที่ได้ทำงานในหลายๆส่วนนะฮะคือทั้งเป็นศิลปินเองด้วยหรือว่าทำเพลงให้คนอื่นด้วยก็คือ มีหลาย part สนุก
ได้กำไรเยอะ
ครับใช่
ใช่
ค่ะ
พูดถึงเรื่องเวลาเนี่ยนะอัลบั้ม 7C เนี่ยใช้เวลา mix เสียง3ปีเลยเหรอครับ <laughs> มันถือว่านานมากเกินไปไหม3ปีสำหรับนักดนตรีนี่
จริงๆก็นานมากครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่า
ฮะ
mix เสียงตลอดทั้ง3ปีนะคือว่าช่วงนั้นเราก็ทำอย่างอื่นไปด้วยครับแบบว่าช่วงนั้นก็เริ่มแต่งเพลงให้คนอื่นละแต่ก็
อ่า
อ๋อ
พี่อาร์ตก็ทำเบื้องหลังพี่ชายก็ทำเบื้องหลังอยู่แล้วก็อาจจะยังไม่ได้ฤกษ์ได้ยามหรือว่าความพร้อมในการออกก็ยังไม่พร้อมก็
ค่ะ
แต่ระหว่างนั้นเราก็ทำไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าเรานั่งทำอย่างเดียว3ปีครับ
อ๋อค่ะ
ก็
สบาย
เรื่อยๆ
มีอย่างอื่นมาทำ
สบาย
ใช่ก็คือเราไม่อยากจะเร่งรัดว่าถ้าไม่พร้อมจริงๆก็ยังไม่อยากออก
ด้วย
อืม
ค่ะแล้วทางคณะกรรมการเขาว่าไงคะสำหรับให้รางวัลนี้กับเรา
ครับ
ก็
เขาชื่นชอบแนวเพลงใหม่ๆหรืออะไรยังไงคะถึงไปโดน
นั่นสิ
ตอนนี้ยังไม่ได้พูดคุยกับเขาเลยครับ
ไม่ได้คุยกับเขาครับ
แค่ได้รับรางวัลก็รู้สึกว่าดีมากไม่อยากถามแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รับปุ๊บกลับเลย
ถ้าจะพูดก็คงขอบคุณอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ใช่ก็ขอบคุณ
อ๋อค่ะแนวเพลงของเราเป็นแบบไหนคะ
ใช่
ก็เป็นเพลงแนว synth rock นะฮะ
แบบไหนคะ synth rock
synth rock คือ
Synth rock
synth นี่มันย่อมาจาก synthesizer นะฮะก็คือว่าเสียงสังเคราะห์ก็คือว่าวงเราเป็นวงร็อกนะฮะแต่คือแทนที่จะเป็นวงร็อกที่ใช้เครื่องดนตรีสดทั้งหมดแล้วก็มีเสียงสังเคราะห์เข้ามาปนให้สร้างสีสันกับตัวดนตรีด้วยครับ
อืม อืม อืมครับ
อืม
เดี๋ยวลองฟังเพลงสักหน่อยนะครับ
โอ้โหแล้วเป็นเพลงนี้เลยนะ
อันนี้ยาวนานมากเลยนะอดีต
สแตมเป็นนักร้องนำ
ใช่ครับ
นะฮะ
แต่ดูเหมือนป๊อปนะคะ
มันเป็นเพลงป๊อปใช่ไหมครับ
ปนๆกันอยู่นะ
ปนๆกันอยู่
อย่างคุณเบนชลาทิศก็ได้มาร้องในเพลงถามจริงๆด้วยใช่ไหมครับเป็นแขกรับ
ใช่
ค่ะ
เชิญ
และสำหรับรางวัล ที่เราได้รับมาเนี่ยนะคะ จะเป็นกำลังใจให้เราต่อไปคิดว่าจะเป็นการเปิดโอกาสในการทำงานเรามากขึ้นไหมคะคนรู้จักเรามากขึ้นไหมคะ
ก็เขารู้จักมากขึ้นไหมอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าอย่างแรกคือมันได้กำลังใจ
อืม
มันได้กำลังใจแน่ๆว่าเราทำเพลงมาแล้วเราอาจจะคิดว่า
อืม
บางครั้งเราก็ รู้สึกเอ้ยมันไม่ได้สิ่งตอบแทนเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับเรื่องเงินทองอะไรปัจจุบัน
อืม
ค่ะ
ครับแต่ว่า
ครับ
อันนี้ผมว่ามันเหนือกว่าเงินทอง คือมันทำให้เรารู้สึกว่าการทำงานของเรามันมีคุณค่าแต่จะทำต่อไป
อ๋อค่ะ ทางโต๊ะข่าววันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและวันนี้ทางนี้ก็มีซีดีเพลงมามอบให้กับแฟนโต๊ะข่าวบันเทิงด้วยนะคะ5แผ่นด้วยกัน
ซีดี
0843334460 นะคะ
ครับ
ส่วนอัลบั้มชุดใหม่ล่ะคะ
นั่นสิครับ
นั่นเลยสิครับ
ชัดจะได้พูดเลยครับ
ก็ระหว่างนี้ที่เราทำเบื้องหลังกันหรือแต่งเพลงให้คนนู้นคนนี้ก็คือเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
คือจริงๆเราก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรอย่างนี้ไม่ได้คิดว่าต้องออกปีต่อปีหรืออะไรอย่างนั้นก็คือ
อืม ค่ะ
อาจจะมีอีก3
คิดว่าเรา
ปีครับ
ใช่คือเรา
อีก 3-4 ปี
พร้อมเมื่อไหร่เราก็จะออกเมื่อนั้นนะครับ
เดี๋ยว mix อีก3 ปีอย่างชุดแรกนี้นะฮะอ้าว
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีด้วยนะครับพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมามนรักข้าวต้มมัดนะครับ
ค่ะ
ประกาศให้ใครรู้กันสักทีว่าในวันนี้ฉันมีใคร